Backing up from a while. Okay.
Always felt like you were gonna stick around. Since you left me, things
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่ Lucky Suki ใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้ปากมึงว่ามึงไม่ถ่ายก่อน
วันนี้เป็นวันเกิดของของคนเนี้ย คนเนี้ย เนี่ย ไหนวะ มีคนนี้
นี่จ้า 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 อันนี้คือวิวหลังที่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานนะจ๊ะ นี่จ้า เรามากินชาบูกันจ้า นี่นะคะ ก็จะมีในอูในซีในการ <laughs> มันจะเอาลง YouTube มันจะถ่ายลง YouTube เอ้ยไม่ใช่การ นี่นะจ๊ะ เออ เดี๋ยวอันนี้ตัดลงนะ อันนี้ตัดลงนะ อันนี้ตัดลงนะ
อะไรนะกูเฮียแต่ทิ้ง สนุกแต่ทิ้งทุกอันไม่เหลือ
ตามนั้นค่ะทุกคน นี่นะคะก็จะมีในม่วงในโอ๊กนะคะ แล้วก็ในซีนในต้นนะคะ ใน ในอู ตืด ตืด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 ไอ้นัทนะคะ
มันไม่มีใครในมึงวันนี้มี
มึงดูหน้าเด็ก
คนนี้ใช่ไหม เปิดเปิดพี่โบ๊ท
ขอบคุณค่ะ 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 บี ขอบคุณค่ะบี อร่อยปะ
เอาไม่ได้
ขอบคุณอีกครั้งนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะ มาถ่ายแบบนึงค่ะ
คนที่ทำให้เพื่อนขำไม่หยุด
มันทำอะไรมึง มันทำอะไรมึง
ไม่ขำขนาดนี้เลย
ถ้ากูจ้วงแบบสู้กลางมันไม่ขำแบบนี้เลยเหรอ
ให้กูถ่ายแล้วกูถ่ายไม่สวย เจ๊เราถ่ายใครสักหน่อยได้ไหมถ่ายสวยๆถ่ายเท่ๆไม่ต้องถ่าย
ไม่ถ่ายดีว่ะ
ไม่มันหันไปทางนี้
ทางนู้นไม่ใช่เหรอ
เออเสร็จแล้ว
เท่าไหร่
กูเนี่ยนะนู่นมาประมาณ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้ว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  เรายังไม่ได้ถ่ายคลิป YouTube เลยเพื่อน
หนึ่งสองสามชึบนี่นะคะตอนนี้นะคะเรากินอะไรนะอุ้ยดูมันแดงจังวะดูแดงมากเลยปะ
เรากินอะไร
ตอนนี้เราคือเรากินอะไรนะกินลักกี้เสร็จแล้วแล้วก็ซื้อยอดชาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังไปไหนนะ ไปที่ ไปที่ ไปที่ไหน บัง ไปที่นี่ไม่บอกหรอกว่าคืออะไรแต่มันคือชาตามือ
จะไม่บอกหรอกว่ามันคืออะไร เพื่อนๆเราก็ได้ดูดาว
มันคือชาตามือเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรให้ชาตามือไง เราอยากกินชาตามือ กินอะไรดี หรือกินอะไร เอาชา งอนนะ
เอาชาเขียว เอ็นเราของเพื่อน
เอาชาไทยค่ะหวานปกติ
ลืมสแกน
เรามาทำอะไรกันคะ เรามาทำอะไรกันคะ กูยังไม่ได้กดเลยกูไม่ได้เลยเรามาทำอะไรกันคะ
ฉันไม่กินตุ๊กตา
กินตุ๊กตา เมื่อกี้เราได้สีแดงค่ะทุกคน แล้วลูกใหญ่ๆตกมาค่ะ เราได้สีแดง โอ้โห ปกติมันออกมาเลยเหรอไหลไม่หยุดเลย เฮีย
จับไม่ได้ไม่ได้ทีเดียวคือได้
เออใช่กูไม่ได้เลย ตอนแรกกูไม่ได้เลยเลยอ่ะ เบลไม่คีบตุ๊กตาเหรอ
พี่พาไปคิดหน่อยได้ไหมขี้ไปแล้ว
ได้ มึงมันยังไม่หมดเลยอ่ะ
Peace Corn.
ว่ามึงมันเละของ
จำชอบเยี่ยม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 มึงกูยังไม่
มาเล่นเกมค่ะ อันนี้ของฟรีเพราะว่าเราเอาเหรียญที่ค้างไว้
เอ อ
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้คือตอนแรกไม่ได้เลยเว้ยพอสักพักใช่ปะมันลงสีแดงค่ะทุกคน แล้วก็ได้เยอะมากมึงจริง
กูอันนี้ได้ของ
ไปเบลเดี๋ยวพาไปขี้ตุ๊กตา ไป
เราไปขี้มาแล้วสองอันแต่ว่าไม่ได้เลยสักอัน
เอาไว้หลอกเด็กรู้เปล่า
ไหนอะของมึงก็หลอกเด็ก
ไม่แต่กูได้เหรอ อุ้ยหยิบไปเลยหยิบไป ของเพื่อนมึงมาแต่เพื่อนมึงลืมเอา
ของมึงของขวัญ
ไม่ใช่ของกูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดินถามเจ้าของ
ไม่เป็นไรมึงก็เอาไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
กูได้เลย
ไม่เป็นไรเลย มันมันต้องดูที่รอบไม่ใช่หรอ เฮ้ยแต่อันนั้นเหมือนจะได้ เป็นไรคะ อุ้ยมาแล้ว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  อันนี้เป็นกระป๋องเลยนะเบล เบลทำอะไรเบลทำอะไรเบล
ออมมากเลยอ่ะ
สนุกอ่ะเหมือนเล่นพับจีเลยปะ
ยังไม่ได้เล่นยี่อะไรสนุกแล้วหรอ
ตื่นเต้นอ่ะ มึงเราหน้าอย่างมืดอ่ะเชื่อปะยิงใครยิงมึงเลยคนแรก ยิง กูอยู่ไหนแล้วมึง ออกปะออกปะ มึงยิงก็นู้นมึงอย่ารีบเดินดิรีบเดินไปไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยยิงพึ่ง ไอ้เหี้ยยิงพึ่ง
ดูท่า
ไปคิดดีกว่า
ไปค่ะ
คิดตัวไหนดีนะ
แค่เบลไหมเบล
ถ้ามันจะได้ไหม ไม่ลองไม่ลอง
เออต้องลองไม่ลองไม่รู้เหมือนกูไงตอนแรกก็แบบ
โคตรน้ำป่องโคตรสูงมันจะได้ไหม อุ้ยเราต้องลองถ้าเราไม่
ใช่ไม่ลองไม่รู้
ทำไมว่ามันจะไม่ได้วะ
รู้เลยอะว่าแบบว่า ชอบเล่นกัน
อะไร
ก็ไม่ลองไม่รู้ไง อุ้ยเบลเกือบ แค่เกือบ เกือบ
ไม่เล่น Care Bear แล้วนะคะเพราะว่าป่อง Care Bear สูง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เล่นตัวอื่นค่ะไม่เล่นอันอื่น
เอาอีกอันอื่นก็สุก
ไม่อย่าเพิ่งมึงมีเศษห้าสิบเอาเอาสิบห้าก่อน มีเศษห้าสิบห้าก่อน เศษห้าสิบห้าสิบห้า
คือกูสองคนจะเดินถึงบ้านแล้ว แต่ว่ากูลืมเค้กกับน้ำ แล้วไอ้เหี้ยคนมันจับ โอ้ย โอ้ยเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
ไปออกกำลังกาย
เดินไหม มึงคือกูลืมเค้กกับน้ำไอ้เหี้ย คอนเทนต์วิ่งได้ทุกที่ค่ะทุกคน อันนี้อย่าวิ่งเด็ดขาดวิวลื่น
เดี๋ยวเราไปทักทาย เราไปทักทาย
มึงจริงๆให้กู กูยอมเสียหน้า เสียหน้าให้แบบว่าให้ อุ้ย
นี่กระเด็นใส่ขาตัวเต็มๆเลย เดี๋ยวเซอร์ไพรส์